จุดนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่น้อยเลยทีเดียวละครับ ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวสวีเดนนะครับก็ลองไปชมปราสาทโรดนิงโฮมกันได้นะครับ เพราะที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมทุกวันตลอดปีเลยล่ะครับ พี่แหม่มพี่จ้อครับ
อืมครับ
ค่ะ
เวลาไปต่างประเทศไปปราสาทเนี่ยจะชอบดูพวกนี้เปลี่ยนกะทหารเนี่ยนะฮะสวยงามมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับคุณหนิงสายสวรรค์ขยันยิ่งนะครับกับโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 นะครับสักครู่กลับมาครับ
ครอบครัวข่าว 3 เปิดเวทีให้เยาวชนทั่วประเทศ แสดงออกถึงการคิดดีทำดี ที่เกิดประโยชน์สุขแก่ส่วนรวม โดยมีแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3
ค่ะเรียกว่าเป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้วนะคะที่โครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 ได้เปิดเวทีให้กับเยาวชนนะคะเราเห็นว่าคุณหนิงสายสวรรค์เนี่ยได้เดินทางไปหลายๆจังหวัดด้วยกันนะคะวันนี้จะมาพูดคุยว่า
ครับ
ไปเจอน้องๆเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็กับ เวทีที่จะถึงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะคุณจ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิง ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ2 เดือน
อืม
ที่ได้ไปเจอ
โอ้โหเดินทางไปทั่วประเทศเหมือนไปเปิดโลกทัศน์เราด้วยนะคะพี่แหม่มบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเราก็ตั้งความหวังไว้ระดับหนึ่งว่าเราจะไปเปิดเวทีให้น้องๆมาร่วมกันนำเสนอโครงการที่เรียกว่าคิดดีทำดีเป็นประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมถวายเป็นพระราชกุศลนะคะโดยเด็กๆเนี่ยจะต้องมีแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าพระองค์ท่าน
น้องๆค่ะ ค่ะ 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 อืม
มีพระปรีชาสามารถและมีพระมหากรุณาธิคุณมากมายนานับประการเด็กๆอาจจะหยิบแรงบันดาลใจเล็กๆจุด
อืม
ค่ะ
ใดจุดหนึ่งจากพระองค์ท่านแล้วก็ไปสานต่อการทำความดีในชุมชนของตัวเองเราก็คาดหวังอย่างเงี้ยระดับหนึ่งแต่พอไปเปิดเวทีเข้าจริงๆนะคะเราพบว่าเด็กที่จังหวัดต่างๆหนึ่งคือมีเสน่ห์
ครับ
ค่ะ
ความน่ารักในแบบท้องถิ่น
อืม
มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่หลากหลายเราไปเจอเด็กทางเหนือเด็กก็จะนำเสนอในรูปแบบของเขานะคะเด็กตะวันตกตะวันออกเด็กภาคใต้แต่ละภูมิภาคก็จะมีเสน่ห์ในความเป็นท้องถิ่นของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ความสามารถทักษะและวิธีการคิดลึกล้ำมากค่ะบางทีเขาทำ
อืม
อืม
ดีอยู่นานแล้วแต่ไม่มีใครเห็นพอเราไปเปิดเวทีเด็กๆก็มานำเสนอบอกว่าหนูไม่ได้คิดอยากจะมาแข่งขันกับใครๆแต่ว่าอยากจะมาบอกเล่าให้พวกพี่ๆฟังและถ้ามีโอกาสก็จะได้รับการถ่ายทอดไปสู่สาธารณะทั่วประเทศบ้างว่า
อืม ครับ
หนูคิดดีทำดีอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม ในภาคนี้พี่หนิงไปที่ภาคไหนมาแล้วมั้ง
ค่ะ
อันนี้คือที่จังหวัดชลบุรีนะคะทีมที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหนังใหญ่1
ครับ ครับ
ใน 3 คณะของประเทศไทย
อ๋อ
ที่เหลืออยู่ แล้วก็ยังสืบทอดลมหายใจ
อืม
จากรุ่นสู่รุ่นที่นั่นเด็กๆก็มานำเสนอว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมของพวกเขาในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมก็ได้
ค่ะ
ครับ
คะแนนไปสูงมากเป็นอันดับต้นของ
อืม
ภาคตะวันออก
อ๋อ
อืม
ไปจัดที่ชลบุรี
ค่ะตอนนี้ได้กี่โครงการแล้วคะจาก84
64 โครงการแล้วค่ะ
64 ค่ะ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้ 84 โครงการทั่วประเทศแบ่งย่อยเป็น
อ่า
10 ภูมิภาคค่ะ
ค่ะ
10 ภูมิภาคในที่นี้เนี่ยอย่างเช่นเหนือตอนบนเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนล่างอย่างละ 8 โครงการ
ค่ะ
แล้วก็จะมาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพเนี่ยจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อืม
อืม
ซึ่งพอพื้นที่กว้างแบบนี้สถานศึกษาเยอะแบบนี้เราก็จะมี 12 โครงการ
ค่ะ
และเนี่ย 8888 มา 9 ภูมิภาคบวกกับอีก 12 เป็น 84 โครงการค่ะ
84โครงการนะครับแสดงว่าจากนี้ไปจนจะครบ84นั่นคือต้องใช้เวลาอี
อ๋อ
อีก 2 เวที
ก
อีกสอง
เองค่ะคุณ
2เวทีเท่านั้น
เวที
จ้อ
เอง
พรุ่งนี้จะไปขอนแก่นค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ขอนแก่น
ครับ
ค่ะ <laughs> ที่มอขอนแก่นนะคะ
ค่ะมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
ขอนแก่นจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเราซึ่งก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากสถานศึกษาที่เป็นหลักๆของภูมิภาคต่างๆคือเราประสานไปแล้วก็พอแต่ละสถานศึกษาแสดงความจำนงว่าอ๋ออยากเป็นเจ้าภาพร่วมกับเรายินดีที่จะให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดงานอะไรต่างๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นี่นะคะเราก็ได้เป็นมหาวิทยาลัยเช่น
ครับ อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะมีหลายแห่งเช่นเชียงรายกาญจนบุรีอย่างเงี้ยเป็นราชภัฏหรือเหมือนเมื่อวานที่หนิงไปมาเนี่ยก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่า ค่ะ
ครับ
ให้ความดูแลเราดีมากๆนะคะแล้วก็ช่วยกัน
อืม
อืม
ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ด้วยบางที่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นหลักๆของจังหวัดอย่างเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะที่
ค่ะ
ครับ
หาดใหญ่เราไปมาก็จะเป็นมอ.หาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาปิดที่กรุงเทพวันที่20ธันวาคม
20 ธันวาคมค่ะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เราต้องการขนาดใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นแหล่งที่จะเป็นศูนย์กลางไม่ได้ไปอยู่ตรงสถานศึกษาใดเป็นโดยเฉพาะเนี่ยนะคะก็ได้รับความกรุณาจากทางกปร.เนี่ยประสานสวนหลวงร
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
.9 ให้ความอนุเคราะห์สถานที่เราหอราชมงคลที่สวนหลวงร.9 วันอังคารที่ 20 นี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะกี่โมงคะเวลา
ต้องเต็มวันเลยค่ะพี่แหม่ม
เต็มวันเลย
อืม
กิจกรรมที่หนิงไปจัดมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมด
ค่ะ
3-4 ชั้นด้วยกัน
อ๋อ
1 เราไปตระเวนเวทีที่ว่ามานี้ก่อน 10 ภูมิภาคเนี่ยนะคะเราไปจัดเสวนาเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนก็จะมีทางกปร.ไปมีสำนักราชเลขาธิการส่งวิทยากรไปช่วยเราไปให้ความรู้ไปเผยแพร่หลัก
อืม
อ๋อ
การทรงงานพระราชกรณียกิจของในหลวงให้เด็กๆในแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะเขาเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณว่าพระองค์ท่านทรงทำอะไรบ้างมี
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นิทรรศการไปจัดมีการเสวนาไปบอกเล่า
ครับ
ค่ะ
นี่คือเวทีแรกเราไปจัดจากนั้นวนไปรอบ2เป็นเวทีอย่างที่เห็นนี้คือเปิดเวทีให้เด็กๆมานำเสนอโครงการคิดดีทำดีและมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาคัดเลือก
อื
ค่ะ
มครับ
ค่ะแล้วพอได้ 84 โครงการปุ๊บ เฟสต่อไปเนี่ยต้องตามเด็กๆลงพื้นที่เพราะว่าเวทีนี้เด็กมานำเสนอเฉยๆถูกไหมคะ
อืม อ๋อต้องไปดูว่า
อ๋อ
เราต้องลงไปพื้นที่กับเขาด้วย
เด็กๆเนี่ยทำจริงไหมอย่างไร
ค่ะ
แล้วไปถ่ายทำเป็นสกู๊ปพิเศษมาออก
อื
อ๋อ
อากาศเป็นสกู๊ปพิเศษ
ม
84 ตอน
ครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นการที่ครอบครัวข่าวสามทำถวายเป็นพระราชกุศล
ซึ่ง
ค่ะ
ด้วย
ทั้งหมด 84 โครงการเนี่ยพี่หนิงบอกว่าไม่ได้มีรางวัลอะไรให้กับเด็กๆเพียงแต่
คุณจ้อคิดดูนะเนี่ยไม่ได้มีรางวัลเป็นเงินทองอะไรต่างๆเลยนะคะแต่ว่าเด็กๆทุกคนนะคะมาด้วยความตั้งใจที่จะมาบอกเล่ามาแลก
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
มาทำความดีนะคะแล้วอย่างที่หาดใหญ่เนี่ยเราก็ไปจัดงานที่หาดใหญ่ใช่ไหมพี่แหม่มแต่ปรากฏว่ามีเด็กมาจากยะลาปัตตานีนราธิวาส3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาบอกว่าขอบคุณที่ครอบครัวข่าวสามมีเวทีอย่างนี้ให้พวกหนู
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
เวลาข่าวออกไปเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีแต่ข่าวร้ายๆ
อ่า
ครับ
พวกหนูก็ พยายามอยู่กันด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็
เออ
อืม
ทำโครงการดีๆมากมาย
ค่ะ
มีเวทีอย่างนี้เนี่ยหนูก็มาแสดงออกแล้วมาบอกให้ฟังว่าพวกหนูพยายามจะเป็นคนดีแล้วก็ทำโครงการดีๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ โอ้น่ารักจังเลยนะคะ
อืมอืมอืม
เมื่อกี้หนิงบอกว่าก็จะทำเป็นสกู๊ปเนี่ยออกอากาศให้ได้ชมกันด้วยอัน
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้เราก็จะได้ชมกันในปีหน้า
ปีหน้าค่ะเพราะว่าคือเราคัดในปีมหามงคล 84 พรรษาในหลวงก็จริงแต่ว่าขั้นตอนในการที่จะต้องลงพื้นที่แล้วก็ทำเป็นสกู๊ปพิเศษใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
84 โครงการทั่วประเทศนะคะเพราะเนี่ยคาดว่าหนิงตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะเริ่มออกอากาศตอนแรกได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า1
อ่า
กุมภาเป็นต้นไปเพราะว่าเดือน
อ๋อ
อืม
มกราช่วงปีใหม่เนี่ยบางทีเราขอไปถ่ายทำบางทีเขาก็หยุด
ครับครับ
อ่า
บันเทิงกันอยู่นะฮะ
ใช่
ขอปีใหม่นิดนึงพอหลังปีใหม่ก็เริ่มลงพื้นที่ถ่ายทำกันน่าจะ
อืม
อ่า
เริ่มออกอากาศได้ตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ
ใช่ออกอากาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับ ครับสำหรับทางเว็บไซต์นี่ก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะฮะก็คือที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ www คิดดีทำดี84.com
อืม ค่ะ
นะฮะ
ใช่ เวทีกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยวันที่
อืม
20 ยังคงเข้าไปกรอกใบสมัครออนไลน์ได้
ยังทันอยู่
อ๋อ ยังทันอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะแต่ว่าที่ม.ขอนแก่นนี่ไม่ทันแล้ว
มขอนแก่นตอนนี้คือก็เข้าไปทันนะคะแต่ว่าเท่าที่มีฐานข้อมูลอยู่ตอนนี้ทีมงานบอกว่ามากกว่า
อ่า
20 ทีมแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเตรียมตัวทันก็ได้
ถ้าเตรียมตัวทันก็สมัครเข้ามาค่ะเปิดกว้างเต็มที่
ถ้าเตรียมตัวทันพรุ่งนี้เห็นหนิงสายสวรรค์ก็ยื่นกับมือเลย
ก็ ไม่ได้ต้องออนไลน์ขอออนไลน์ขอ
ขอครึ่งหน่อย ต้องออนไลน์
ขอ
ออนไลน์
นะฮะนี่สำคัญนะฮะเยาวชนนี่ยังไงก็ตามก็เป็นพื้นฐานนะครับของประเทศเรา
ออนไลน์นะคะ อ้าว พรุ่งนี้ชาวขอนแก่นก็ต้อนรับคุณหนิงด้วยแล้วกันนะคะกับโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว3นะคะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากมากค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หนิงครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสะใภ้พญายม ในวันนี้สตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำมีอากาศแสนจะหนาวเหน็บ แต่ก็ไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับนักแสดงที่มาเข้าฉากเลยเพราะทุกคน ต่างก็มาพร้อมอารมณ์กระปรี้กระเปร่าอย่างเต็มที่
อันนี้โอเคอันนี้โอเค
แอะจะยกเว้น ชายผู้มีอายุเลยวัยกลางคน ที่ยังไม่ทันถ่าย ก็เมื่อยไปทั่วสารพางกายซะละ อายุ มันช่างเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กับการทำงาน จริงจริง คุณผู้ชมค่ะ และมาถึงเวลาทำงานนักแสดงทุกคนทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่และรุ่นอาวุโสโอเคต่างก็เตรียมพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่
อาจจะมีหลายอย่างให้รอเนาะครับรับรองว่าต้องเป็นตาคมเอกผมเขาหน้าฟังครับและรอระดับเจ้าหน้าที่เคารพ ผัดไข่ตาขบน่าจะมีอยู่ต่างจังหวัดมันจะมีบ้าง มันเป็นโฆษณาทางวิทยุ ยาประดงพระสังทรงช้างคือยาอะไรฮะ
พวกยาลมยาดมนี่ ยาสมประมาณก็คือ
เคยกินด้วยยาซอมปล่อย
เหรอจริงเหรอ
ซอมปล่อยใหม่เคยกินไหมครับ
เคยได้ยิน ตอนแรกยาซ่อมปอดใหม่ เปลี่ยนเป็นยาซ่อมปล่อยใหม่ ปวดหายเมื่อก่อนก็เปลี่ยนเป็นบวชหาย ทันใจก็เปลี่ยนเป็นทำใจ
ปวดหายเนี่ยมันจะเป็นหัวยาว
หัวยาว
ๆน้ำมันเม็ดคือ
น้ำมันเน็ตมันเป็นซ่าๆจุกมันเนี่ยจะประหลาดเวลามันเปิดแล้วมันกระแทกกันปุ๊บแล้วจุกมันเป็นกลมๆมันโป๊ะ
คิดคาโป้
อ๋อคิกาโป้คิกาโป้ก็มีก็เป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง
โอเค
รถใครทั้งนั้นอ่ะขนมแกทั้งหมด
เหรอขนมเหรอ
เอาแต่คุยเรื่องย้อนยุคสมัยเจ้ยังไม่เกิดกันเลยเนี่ยนะ แอะพี่คะ ฟังบทสนทนาแล้ว ไม่รู้อายุเลยค่ะพี่ คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลิขิตเสน่หาโดยในวันนี้แมทพิรณีจะต้องเต้นเซ็กซี่ยั่วยวน
ไป
เล่นสเกรงเชีย แข็งมาก ทู่สุดๆอ่ะ ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยแมทเจ๊ขอร้อง คุณพระช่วย เมื่อตะกี้นี้คือการซ้อม แต่ตอนเอาจริง แมทจัดเต็มซะจนน่ากลัว แมทคะเพลาๆหน่อยนะลูกเรามันเป็นนางเอก คุณผู้ชมคะหลังจากเพลียกับการเต้นของนางเอกชื่อแมท เจ๊ก็ขอมาพักผ่อนกับเรื่องราวน่ารักน่ารักของสาวน้อยตัวเล็กๆที่ชื่อกุบกิบ
ต้องลองอ่ะ
ข้าเป็นเจ้านางข้าไม่เดิน นิดนึง
ทำตัวเป็นพระเอก
ดูแล take care นิดนึง
หยิกขาหนูอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยตายตาย วันวันไม่ได้ทำอะไร เอาแต่ขี่หลังเกรดเดินไปเดินมา แอะกุบกิบคะ ท่านโทษนะคะ อันนี้ตกลงว่าคนหรือว่าลิงกันแน่คะเนี่ย
จิกจิกเรียกเพื่อนมาหาซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิงซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิง
แล้วก็อย่าลืมนะคะท่านใดค่ะที่ต้องการจะ
ครับ
ซื้อปฏิทินของเหล่าดาราเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะค่ะ ตั้งโต๊ะนี้ก็30 บาท แบบแขวน65 บาท
ฮะ
หาซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากจะได้ ตอนนี้อาจจะมีปฏิทินแล้ว ใช่ไหมคะ
พอไปซื้อมาแล้วเรียบร้อย
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานี่แหละค่ะแล้วก็อยากได้ลายเซ็นดารา
ครับ
อย่าลืมนะคะ วันที่ 20 ถึง
20
23 ธันวาคมนี้ก็ถือปฏิทินนี่แหละค่ะ
ครับ
มาที่อาคารมาลีนนท์นะคะ
มาที่นี่ ครับ
ต้องมาแต่เช้าหน่อย
เพราะว่าถ้ามาซื้อเซเว่นที่มาลีนนท์เนี่ยคงจะหมดแน่นะครับเพราะว่ามีจำกัดเหมือนกัน
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจใช่ไหมคะค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าของก็มีจำกัดอยู่นะฮะ
ค่ะก็
20 ถึง 23 นะครับที่อาคารมาลีนนท์นะครับลายเซ็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และนี่คือเรื่องจริงคนบันเทิงประจำวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะก็ ขอให้ ชาวไทยทุกคน มีสติมั่นคงและพร้อมที่จะทำกิจการงานต่างๆโดยเชื่อว่า พระธรรมหรือความดีเนี่ย จะปกป้องเราให้พ้นจากความทุกข์